อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำสาวดาวรุ่งดวงใหม่ที่ได้พาสาวน้อยเพชรบ้านแพงดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ล่าสุดอุ๋งอิ๋งได้เตรียมจัดงานฉลองขึ้นบ้านใหม่วันที่หนึ่งมกราคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเจ้าตัวได้เปิดเผยผ่านงานพิธีบวงสรวงภาพยนตร์คายอ้อที่วัดบ้านปิ้งจังหวัดสมุทรสาครถึงผลงานการแสดงหนังเรื่องแรกและการจัดเตรียมขึ้นบ้านใหม่พร้อมยกวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฉลองในคืนเขาดาวสิ้นปีอีกด้วยโดยอุ๋งอิ๋งได้เผยว่าถือเป็นฤกษ์งามยามดีเปิดกล้องหนังคายอ้อมีความสุขค่ะที่เห็นพ่อพ่อแม่แม่และ เอฟ ซี มาในวันนี้งานบวงสรวงเป็นไปได้ด้วยดีเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่อุ๋งอิ๋งร่วมแสดงกับพี่ๆเราต้องทำการบ้านหนักมากเราทำงานตอนกลางคืนเราต้องมาอ่านบทด้วยหนูเคยแสดงแค่ เอ็ม วี ได้มาเล่นหนังก็ไม่น่าจะแตกต่างกันมากก็กังวลมากไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมมีแต่นักแสดงรุ่นใหญ่แล้วหนูเป็นรุ่นเล็กที่สุดก็น่าจะได้ไปเรียน acting เพิ่มค่ะสาธุอย่าให้หนูได้บทพูดเยอะนะ character ที่ได้เล่นมันเป็นตัวอุ๋งอิ๋งเลยเล่นเป็นตัวเองเลยไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายด้วยขึ้นบ้านใหม่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอบตื่นเต้นค่ะเป็นบ้านหลังแรกจากน้ำพักน้ำแรงของเราตอนนี้เสร็จไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือขึ้นบ้านใหม่ตอนแรกวันขึ้นบ้านใหม่ก็ไม่ได้เตรียมอะไรก็จะมีแค่รถแห่วันที่หนึ่งทีนี้คิวมันหลุดวันที่สามสิบเอ็ดก็เลยเอาวงใหญ่ไปลงที่บ้านวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมขึ้นบ้านใหม่วันที่หนึ่งมกราคมเขาดาวไปด้วยกันแต่วันที่หนึ่งมีรถแห่ด้วยแอบกังวลอยู่กลัวแม่จะไม่ขึ้นไปอยู่ด้วยแกบอกว่ามันหลังใหญ่แกเคยอยู่แต่หลังเล็กไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูบังคับให้ขึ้นไปอยู่ปกติแม่จะอยู่บ้านหลังเล็กหลังแรกแกอยากอยู่แบบนั้นก็เลยทำบ้านหลังใหญ่มันมีแต่ของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เอามาให้เยอะมากหนูเลยตัดสินใจทำหลังใหญ่เอาของที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ให้เอาไปโชว์ใส่ตู้ที่บ้านมีสามห้องซึ่งงบประมาณบ้านหลังนี้อยู่ที่ แปดถึงเก้า ล้านตอนนี้อยากได้ที่ดินแต่ว่าต้องเก็บตังก่อนต้องปรึกษาแม่ก่อนเป็นที่ดินที่นาอยากได้ไปของตัวเองต้องหาตังก่อนค่ะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเธอมีชื่อจริงว่ารัตนาพรอุดทุมชื่อเล่นชื่ออุ๋งอิ๋งเกิดเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษโดยอุ๋งอิ๋งเป็นสาวน้อยที่มีความฝันอยากเป็นหมอลำมาตั้งแต่เด็กๆต่อมาก็ได้สมัครเข้าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากเห็นประกาศรับสมัครนักร้องใน เฟซบุ๊ก เมื่อโจยมนินเจ้าของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ฟังคลิปเสียงร้องของอุ๋งอิ๋งก็ได้ทึ่งในน้ำเสียงจึงเรียกมาให้ออดิชั่นหลังเวทีแล้วพอได้ยินเสียงจริงๆก็รับอุ๋งอิ๋งเข้าวงทันทีนี่เลยเป็นที่มาของเพลงซิงเกิลแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกด้วย โดยหลังจากได้มีการปล่อยคลิปตอนที่คุณแม่พาอุ๋งอิ๋งเดินมาที่หลังเวทีเพื่อขอออดิชั่นก่อนจะโชว์ร้องเพลงสดๆบนเวทีเป็นครั้งแรกในคลิปออดิชั่นของอุ๋งอิ๋งก็มีแฟนเพลงเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์พูดถึงความสามารถและชื่นชมในน้ำเสียงของอุ๋งอิ๋งกันอย่างล้นหลามและด้วยพรสวรรค์ของเธอในเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนอุ๋งอิ๋งก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับคณะเพชรบ้านแพงได้เป็นอย่างมากอุ๋งอิ๋งได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าที่มาอยู่ตรงนี้เพียงแค่อยากหาเงินให้ที่บ้านเท่านั้นและตอนนี้ก็สร้างบ้านให้พ่อแม่ได้แล้วเมื่อถามถึงน้ำใจแฟนเพลงที่มอบให้เธอบอกว่าเคยได้พวงมาลัยคืนนึงมากสุดสองล้านห้าแสนเลยทีเดียวและโจยมนินก็ตกลงรับอุ๋งอิ๋งเป็นลูกบุญธรรมยังให้ของขวัญในวันเกิดอุ๋งอิ๋งไปหนึ่งล้านบาทและแฟนคลับให้อีกหนึ่งล้านห้าแสนบาทโดยอุ๋งอิ๋งได้เอาไปให้แม่หมดเลยเพื่อเก็บเอาไว้ทำบ้านที่กำลังสร้างอยู่นอกจากนี้แฟนเพลงบางคนยังบอกว่าอุ๋งอิ๋งคือฮันนี่ศรีอีสานที่ได้กลับชาติมาเกิดแต่อุ๋งอิ๋งบอกว่าคิดว่าไม่ใช่เพราะแม่คือแม่หนูก็คือหนูไม่อยากเอาไปเปรียบเทียบกันโดยผลงานเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีดังนี้หอบฝันมาหลังฮ้านเลือกเขาสาอ้ายน้ำตาอีหล่าน้อยนางฟ้าหน้าฮ้านเอิ้นหักนางเอกน้อยนึ่งข้าวให้พ่อแน่ซึ่งร้องร่วมกับโจยมนินอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ของวงหมอลำเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะทำการแสดงที่ไหนบรรดาแฟนเพลงก็จะตามไปให้กำลังใจสาวน้อยคนนี้กันอย่างมาก